ที่เราจะต้องมีการ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเขาจะไปอ่ะ แล้วก็ ก็ดูว่ามันผิดกฎหมายป่ะเท่านั้นแหละถ้าไม่ผิดก็ไม่เป็นไรนะ
แต่ว่ามันก็จะทำให้เกิดความเสียหายถูกไหม
มันไม่เสียหายเลยเสียหายเลย ก็เขา ก็เขาก็ต้องการอย่างนั้นนี่นะ แต่ว่าผมว่าคุยกันดีกว่านะคุยกันดีกว่าคุยกันดีกว่าว่าพูดกัน
หลายฝ่าย
พูดกันให้รู้เรื่องดีกว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะครับก็คุยกัน
ท่านรองครับหลายฝ่ายก็เรียกร้องให้รัฐบาลเอาจริงเอาจังกับกลุ่มผู้ชุมนุมในการบังคับใช้กฎหมายบางข้อเขาก็ทำอะไรที่แบบ ทะลุเพดานไปหน่อย
ทำอะไรอ่ะคุณว่าทำอะไร
มีการปราศัยเรื่องแบบนี้ข้อเรียกร้องต่างๆ
อ๋อเขาก็ดูเขาดูอยู่แล้วนะทาง เจ้าหน้าที่เขาดูอยู่แล้ว ไม่มีแล้ว
ท่านรองครับ นายกได้พูดคุยเรื่องรัฐมนตรีคลังคนใหม่กับท่านรองบ้างไหมครับ
ไม่คุย
นี่ก็มีปรึกษาอะไรกันบ้าง
ไม่คุย
แล้วกระแสเรื่องรัฐบาลแห่งชาติที่ยังมีต่อเนื่องตอนนี้ครับ
กระแสรัฐบาลที่ไหน
เห็นมันมีข่าวออกมาเรื่อยๆเลยฮะเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ
ข่าวอะไรข่าวข่าวใครคุณต้องไปถามคนที่ให้ข่าวสิมาถามผมผมไม่ได้ให้ข่าวอ่ะ
แล้วในอนาคตข้างหน้าท่านมองว่าเป็นโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ